ทุกคนดู ดูโจทย์ ปัจจุบันพ่อมีอายุมากกว่าลูก 30 ปีนะครับ อีก 10 ปีข้างหน้าอายุพ่อต่อลูกเป็น 5 ต่อ 2 อยากทราบว่าปัจจุบันพ่อและลูกมีอายุกี่ปีนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันพ่อมีอายุมากกว่าลูก 10 ปีนะครูว่าตั้งสมการครูวาดรูปแล้วครูจะตั้งเป็นอย่างนี้ครับครูตั้งเป็นช่องสี่เหลี่ยมก่อนมันจะทำง่ายนักเรียนครับนักเรียนก็แยกเวลาเป็น2ช่วงคือปจบปัจจุบันกับ10 ปีข้างหน้า นะครับโอเคไหมแล้วตัวละครมีอยู่2ตัวคือพ่อกับลูกนะครับถ้าครูบอกว่าสมมุติว่าลูกเนี่ยอายุ x ปี พ่อมีอายุมากกว่าลูกกี่ปีนักเรียนโจทย์บอก30 ปีถูกไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนเลยว่า x บวก30ทีนี้10 ปีข้างหน้า10 ปีข้างหน้าลูกจาก x ก็เป็น x บวก10พ่อจาก x บวก30ก็เป็น x บวก40แสดงว่าเราต้องใช้ว่า10 ปีข้างหน้าครับอายุพ่อต่ออายุลูกพ่อต่อลูกก็คือ5 ต่อ 2ถูกไหมทีเนี้ยมาดูการตั้งสมการตรงนี้พ่อ10 ปีข้างหน้าพ่อเป็นเท่าไหร่ x บวก40นะครับลูก10 ปีข้างหน้าก็คือ x บวก10เท่ากับ5 ส่วน 2เวลาเราแก้สมการอัตราส่วนหรือเศษส่วนให้ใช้การคูณไขว้นักเรียนเอา2คูณเข้าไปเอาตัวนี้คูณเข้าไปนักเรียนได้2คูณกับ x บวก40เท่ากับ5คูณกับ x บวก10ใช้สมบัติการแจกแจงครับ2คูณ x ได้ 2x 2คูณ40ได้80นักเรียนตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังเลยครับเดี๋ยวมัวแต่คุย5คูณ x ได้ 5x 5คูณ10ได้50ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่า x อยู่คนละข้างตัวเลขอยู่คนละข้างพยายามย้ายครับ 2x ย้ายมาลบฝั่งนี้จะเหลือ 5x ลบ 2x 50นักเรียนย้ายมาลบฝั่งนี้ก็เหลือ80ลบ50 80ลบ50ได้30 5x ลบ 2x ได้ 3x เอา3ย้ายไปหาร30ส่วน3เท่ากับ x x ก็คือ10นะครับ x ตรงนี้คือใครนักเรียน x คือใครครับ x ก็คืออายุของลูกนะครับณปัจจุบันปจบนะครับเพราะฉะนั้นพ่อปัจจุบันเพราะฉะนั้นลูกก็คือ10 ปีปัจจุบันนะครับปัจจุบันก็คือลูกมีอายุ10 ปี พ่อมีอายุกี่ปีครับ พ่อมีอายุก็คือ x บวก30ก็คือ40 ปีครับเนี่ยเราก็ได้คำตอบ stop คุณ stop ลูก